สวัสดีจ้าทุกคนเจอกันด้วยของคาวหลายคลิป มาเจอกันด้วยของหวานกันบ้าง ส่วนประกอบมีดังนี้ ขั้นแรกใส่น้ำตาล ใส่เนย ใส่ผงโกโก้ แล้วนำเข้าเวฟ 40 วินาที คนส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากันดี จากนั้นก็ใส่ไข่ทีละฟอง ใส่เกลือ ใส่วานิลา ใส่แป้ง แป้งแบ่งใส่ 3 ครั้ง จากนั้นก็นำใส่พิมพ์ และนำเข้าอบ 35 นาที ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมคาราเมล ใช้เนย ใช้น้ำตาลทรายแดง ใช้นม ตั้งไฟ
ไม่ต้องอุณหภูมิสูงมาก
ไฟกลางๆ คนจนละลายเข้ากันดี จากนั้นใส่คอนเฟลก
ตัก
คนผสมให้เข้ากัน แล้วนำไปราดบนบราวนี่ที่อบไว้ กดกดกดให้แน่นๆ นำไปเข้าตู้เย็นสัก 3-4 ชั่วโมง จากนั้นนำออกมาตัดจะได้บราวนี่ครันชี่คาราเมล